สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวchaiyika jehdeh โปรแกรมวิชาภาษาไทยห้อง เอ วันนี้จะมาพูดถึงปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาหลักสูตรนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาหลักสูตร การพัฒนาหลักสูตรจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพิจารณาถึงข้อมูลพื้นฐานในด้านในในด้านต่างๆ เพื่อให้หลักสูตรที่สร้างขึ้นมานั้นสมบูรณ์ สามารถสนองความต้องการของบุคคลและสังคม พื้นฐานด้านต่างๆ ที่นักพัฒนาหลักสูตรต้องนำมาพิจารณานั้นมีหลายประการ ซึ่งมีนักการศึกษาได้ให้ความคิดเห็นพื้นฐานในการพัฒนาหลักสูตรด้านต่างๆ ที่ควรนำมาพิจารณาในการพัฒนาหลักสูตรมี ห้า ด้านดังนี้ หนึ่ง พื้นฐานทางด้านปรัชญาการศึกษา สอง พื้นฐานทางด้านจิตวิทยา ข้อ สาม พื้นฐานทางด้านสังคมและวัฒนธรรม ข้อ สี่ พื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจการเมืองและการปกครอง ข้อที่ห้าก็คือพื้นฐานทางด้านวิทยาการและเทคโนโลยี การศึกษาถึงปัจจัยที่ที่ส่งผลต่อการพัฒนาหลักสูตร ผู้วิจัยได้สังเคราะห์แนวคิดในด้านการพัฒนาหลักสูตรของกรมวิชาการ ที่คาดว่าสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษามีสองด้านคือ หนึ่ง ความพร้อมที่มีอยู่ภายในโรงเรียน เช่น บุคลากร การบริหาร วัสดุอุปกรณ์ ความร่วมมือระหว่างบุคคลในโรงเรียน ความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชน หรือท้องถิ่น สอง ความพร้อมที่มีอยู่นอกโรงเรียน เช่น ความร่วมมือของชุมชน ผู้ปกครองหน่วยงานเป็นปัจจัยหลัก ขอบคุณค่ะ